ชาวลัคนาราศีมังกรหรือว่ามังกรนะคะในช่วงนี้เนาะ ดาวพุธเนี่ยจะส่งผลอิทธิพลให้คุณนะคะก็คือคุณเนี่ยจะได้ใช้ความคิดมากขึ้นได้ใช้คำพูดมากขึ้นและความคิดคำพูดของคุณเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งสังคมหนึ่งที่คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นหรือว่าไปสัมผัสไปใกล้ชิดนะคะ เหมาะกับการวางแผนกลยุทธ์นะคะร่วมกับเพื่อนฝูงหรือว่ากลุ่มสังคมร่วมกับคนอื่นนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ค่ะการวางแผนสร้างรายได้นะคะหรือว่าการใช้ไอเดียในการสร้างเครือข่ายใหม่ๆเนี่ยก็คือดีมากๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งแบบถึงแบบอนาคตคือวางแผนเพื่ออนาคตได้ อย่างดีนะคะด้วยความที่แบบ ดาวพุธจะส่งอิทธิพลให้คุณแบบจริงจังมากขึ้นนะคะคิดมากขึ้นคิดเยอะมากขึ้นในการที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะคือเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะการเข้าใจผิดคำพูดของคุณบางคำเนี่ยอาจจะ เรียกว่าอะไรอะ อาจจะมีคนไม่เข้าใจแล้วก็ตีความผิดเข้าใจผิดได้นะคะก็พูดอะไรก็ต้องตรงไปตรงมาแล้วก็เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะให้ตรงประเด็นเนาะมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะคะ